สวัสดีค่ะ นี่สิมาบองปลาแดกพี่น้อง บองปลาแดกยายจ้อยขั่วพริก <coughs> ขั่วพริก สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาบองปลาแดกพี่น้อง บองปลาแดกยายจ้อยก็เอาพริกไปอบเตาเนาะ เอาพริก เอาใบบักกูด เอาหอม ข่า ตะไคร้ กระเทียม แล้วก็น้ำบักขาม น้ำบักขามก็ไปเฮ็ดให้สุกเนาะพี่น้อง ยายจ้อยก็สิมาบอง ปลาร้าก็เอามาแต่บ้านพุ้นล่ะพี่น้อง นี่ บ้านเฮาเมืองไทยพุ้นล่ะ บัดนี้สิมาตำพริกให้มันแหลกๆ พี่น้องจ๋า บองปลาแดกเนาะ ไปดองปลาแดกเด้อ มื้อนี้มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดกินบองปลาแดก ตำมันพริกผง ตำพริกที่เฮาไปอบน่ะ กับใบบักกูดใส่กัน แล้วก็ให้มันแหลกๆ ทุกอย่างยายจ้อยเฮ็ดสุกเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกนี่ก็สิเฮ็ดสุก บองแล้วก็สิเอาไปนำไปขั่วไปผัด ขั่วดีๆ พี่น้อง ขั่วให้เพิ่นแห้งๆ เนาะ บ่ใส่อันผักชีหอมป้อมเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันสิเสียสิบูดเนาะ เฮาใส่แต่ใบบักกูด ข่า ตะไคร้ หอม กระเทียมเนาะ นี่ ยายจ้อยก็อบไว้แล้ว บองปลาแดกนี่เป็นอีหยังที่เฮ็ดยากที่สุดเด้อพี่น้อง บัดนี้ก็สิตำข่ากับตะไคร้ที่อบแล้วเนาะ มาตำใส่กันกับพริก เป็นอีหยังที่เฮ็ดยาก <coughs> เป็นอาหารที่คนมองข้ามว่าเฮ็ดง่ายๆ แบบง่ายๆ แต่จริงๆ แล้วมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ บองปลาแดกนี่ บองปลาแดกนี่ล่ะเฮ็ดยากกว่าหมู่ เฮ็ดยากกว่าป่นกว่าแจ่วเด้อพี่น้อง ปลาแดกนี่ เฮ็ดยากบองปลาแดกนี่ เฮาต้องมีเครื่องให้มันครบ มันจั่งหอมพี่น้อง คันใส่ข่าหลายเนาะ คันใส่ข่าหลาย ก็เป็นคือจั่งตำเมี่ยงนี่พี่น้องบัดนี้ ตำเมี่ยงตำตะไคร้นี่เห็นบ่ล่ะ ตะไคร้กับข่านี่ใส่พอดีพองามเด้อพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดหลายมันก็สิเป็นตำเมี่ยง มันสิเป็นเมี่ยงปลาแดกพี่น้องจ๋า มันสิบ่เป็นบองปลาแดกให้ บัดนี้อบ เฮาก็ไปอบให้มันหอมๆ บ้านเฮาเอิ้นขั่วเนาะ ไปขั่วในกระทะเนาะ แต่อันนี้ยายจ้อยเป็นอบเอาเด้อพี่น้องเด้อ ขั่วนี่มานานได้แล้ว ยายจ้อยก็อบถิ่มไว้เนาะ เป็นอะหยังที่เฮ็ดยากเด้อพี่น้องเด้อ แต่มองข้ามเด้อบองปลาแดก หมู่เจ้าจะว่ามันเฮ็ดง่ายเด้อ โอ้ย ผู้ใดบองก็เป็นดอกสิว่า บองปลาแดกซื่อๆก็มาบองให้คนเบิ่งสิว่าเนาะพี่น้อง มันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ บองปลาแดกนี่ล่ะเฮ็ดยากที่สุดคักพี่น้องจ๋า ขอตำก่อนจ้า นี่พี่น้องปลาแดกสับ ยายจ้อยเอาปลาแดกใส่แล้ว ยายจ้อยก็สิตำบัดนี้ มันเหนียวแต่น้อบัดนี้ เหนียวตุยๆเด้ดีพี่น้องเอ้ย ปลาแดกมีแต่เนื้อปลาแดกล้วนๆเด้พี่น้อง ยายจ้อยซื้อมาปลาแดกปลากระดีเพิ่น นี่ บัดนี้ก็สิเอาบักขามเปียกใส่พี่น้อง บักขามเปียกเอาไปเฮ็ดให้สุกซะก่อนเด้อ นี่เฮ็ดออกให้เพิ่นมาเป็นแบบนี้ ให้เพิ่นแข็งๆ เห็นบ่น้อบัดนี้ ข้าคนบักขาม บักขามเปียกฮ้อนๆพี่น้อง ใส่ลงไปบัดนี้ ตำบัดนี้ เหนียวให้ก่อน ลาบปลาตองบัดนี้พี่น้องเอ้ย ว่าหอมห่วยๆเลยบองปลาแดกยายจ้อย บ่ทันใส่เครื่องปรุงเด้อพี่น้องเด้อ ตำให้เพิ่นเข้ากันกับพริกกับนั่นซะก่อน ให้เพิ่นเข้ากันทุกอย่าง ทั้งน้ำบักขาม ทั้งเครื่องเนาะ นั่นน่ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ เนื้อเนียนเนียนที่บองปลาแดกยายจ้อยเห็นบ่ อันนี้ก็สิใส่ผงชูรสเด้อพี่น้อง หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน พอพี่น้อง หวานนัว นัวคักบัดนี้ นัวบ่นั่นเลยบัดนี้ ยายจ้อยใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ เอากินน้ำปลาจักหน่อย เพราะว่าเพิ่นขาดเค็มจักหน่อยนะ ยายจ้อยก็สิใส่น้ำปลาไปนำ พอ แล้วก็ตำบัดนี้ อีสานฝรั่งเฮ็ดบ่คือหมู่เด้อพี่น้องเด้อ บองปลาแดกใส่น้ำปลาเด้อพี่น้อง เพราะว่าปลาแดกมันบ่เค็มเนาะ เพราะว่าเฮาใส่อันน้ำบักขามเปียกไปแล้วนะ น้ำบักขามเปียกมันก็บ่มีเกลือ มันก็สิจางแม่นบ่ล่ะ ก็ปรุงคือเฮาปรุงตำป่นตำหยังนี่ล่ะพี่น้องจ๋า บองปลาแดกก็ได้ แต่ว่าสูตรไผสูตรมันเนาะ สูตรที่แซ่บ มันผู้ใดบ่ใส่ผงชูรสก็บ่แซ่บคือว่านั่นล่ะ คันผู้ใดใส่ผงชูรสก็จั่งแซ่บ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ตามใจผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ พอแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว ผงชูรส 5 ช้อนได้ผลเลยพี่น้องเอ้ย ได้ผล ได้ผล อร่อย อร่อยค่ะ ออกเปรี้ยวๆ ซะน่ะ เปรี้ยวน้ำบักขามเนาะ น้ำบักขามก็เฮ็ดให้สุกเด้อพี่น้องเด้อ มันยังเก็บไว้โดน เผ็ดก็พอดี เผ็ดก็พอดีเผ็ด นี่พี่น้องจ๋า เห็นบ่ บองปลาแดกยายจ่อย นี่ นี่ละ ช่องอีสานฝรั่งนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ นี่ยายบักขามเด้อพี่น้อง โอ้ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งดำ กดซับสไครบ์ให้ยายจ่อยนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปบองปลาแดกจ้า บองปลาแดก สวัสดีค่ะ